แต่ว่าก่อนอื่นเราขึ้นเหนือกันไปเลยค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่น่าสนใจ เพราะว่านอกจากคนที่อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองแล้ว
ครับ
ก็มีกลุ่มชาติพันธุ์ด้วย
ใช่ตรงตรงที่จังหวัดเชียงใหม่ก็จะมีบรรดาดอยบรรดาเขาเนี่ยเยอะมากแล้วก็มีพี่น้องชาวชาติพันธุ์เนี่ยอยู่กันเยอะมากเดี๋ยวจะมีบรรยากาศใช่ไหมการไปเลือกตั้งของพี่น้องชาวชาติพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ โดยเฉพาะ first vote นะคะ การโหวตครั้งแรกในชีวิตทำเอาในตัวเมืองก็คึกคักเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจะไปติดตามบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ กับคุณมนตรีตระกูลสมบัติรายงานสดเข้ามาค่ะ
ครับผ่านมาครึ่งวันแล้วนะครับบรรยากาศของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสที่เชียงใหม่ต้องบอกว่าคึกคักอย่างมากเลยนะครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนอยู่ตอนนี้นะครับนั่นก็คือหน่วยเลือกตั้งที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบแปด ตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่บริเวณศาลาอ่างแก้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็จะเห็นว่ายังคงมีน้องๆนักศึกษานั้นทยอยเดินทางนะครับมาใช้สิทธิ์กันค่อนข้างคึกคักทีเดียวนะครับ ซึ่งก็เป็นจุดที่มีหน่วยเลือกตั้งรวมกันมากที่สุดของเชียงใหม่ทั้งหมด สี่ หน่วยนะครับก็ยังคงมีน้องๆนักศึกษาที่ทยอยมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักตั้งแต่เช้าแล้วนะครับบางคนนั้นมาตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าครับอย่างน้องนักศึกษาคนนี้บอกว่าตื่นเต้นมากครับที่จะได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตแล้วก็เชื่อว่าหนึ่งเสียงหนึ่งสิทธิ์ของเธอนั้นมีความสำคัญกับประเทศครับ
อันนี้เป็นการเลือกตั้งครั้งแรกในชีวิตหนู เพราะว่า สี่ ปีที่แล้วหนูยังอายุแค่ สิบเจ็ด อันนี้ก็เลยเป็นการใช้สิทธิ์ครั้งแรกที่แบบจะได้เลือกสสจะได้แบบได้เลือกนายกอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยค่อนข้าง ตื่นเต้นเป็นพิเศษ ใช่ใช่
เช่นเดียวกับบรรยากาศในหลายหน่วยเลือกตั้งของเชียงใหม่นะครับซึ่งทีมข่าวของเราไปสำรวจก็พบว่าส่วนใหญ่บรรยากาศก็เป็นไปอย่างคึกคักครับทั้งกำลังพลทหารวัยรุ่นไปจนถึงลุงป้าน้าอาคุณตาคุณยายซึ่งก็พร้อมใจกันออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักครับซึ่งไม่เฉพาะแต่ตัวเมืองนะครับแต่บนดอยสูงอย่างหน่วยเลือกตั้งที่ สิบห้า บริเวณโรงเรียนเจ้าพ่อหลวงอุปถัมภ์บนดอยปุยซึ่งก็มีผู้มีสิทธิ์เกือบ หนึ่งพัน คนนะครับพี่น้องชาวม้งก็พร้อมใจกันสวมใส่ชุดม้งอย่างสวยงามนะครับตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างคึกคักต่อแถวกันจนยาวเหยียดเลยล่ะครับหลายคนมารอตั้งแต่ก่อนเปิดหีบบัตรครับอย่างนายณัฐวุฒิสายจริงนะครับที่มาเป็นคนแรกเลยครับบอกว่าชีวิตนี้ไม่เคยพลาดการเลือกตั้งแม้แต่ครั้งเดียวครับและครั้งนี้ก็เช่นกันครับ
เลือกทุกครั้งครับไม่เว้นสักครั้งเลยครับครับ
เพราะอะไรที่เราเราเรามีความตั้งใจว่าต้องไปเลือกตั้งทุกครั้ง
ก็อยากให้ประเทศไทยพัฒนาขึ้นครับก้าวหน้าขึ้นครับ
ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ปกติที่ผ่านมาเลือกตลอดเลยไหมคะ
<laughs> เลือกตลอดค่ะ ไม่วางไม่เว้นสักครั้งเลยแหละ
นายนพดลสุยะผู้อำนวยการกกตเชียงใหม่เปิดเผยว่าฝนที่ตกหนักตลอดทั้งคืนที่ผ่านมายังไม่ได้กระทบต่อการจัดการเลือกตั้งในพื้นที่ธุรกันดารและก็ตามดอยสูงทั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก หน่วยนะครับซึ่งทุกหน่วยสามารถเปิดให้ประชาชนไปใช้สิทธิ์ได้ครบทั้งจังหวัดรวม สองพันหกร้อย หน่วยและยังไม่พบการร้องเรียนเข้ามานะครับเชื่อว่าประชาชนจะออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งมากกว่าการเลือกตั้งเมื่อ สี่ ปีที่แล้วซึ่งมีชาวเชียงใหม่ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละแปดสิบสามนะครับครั้งนี้มั่นใจว่าจะเกินร้อยละแปดสิบห้าครับ ครับบรรยากาศที่เชียงใหม่ก็ยังคงมีผู้คนนั้นออกมาใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ยังมีเวลาอีกหลายชั่วโมงนะครับกว่าที่จะปิดหีบเลือกตั้งใครที่ยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ก็เชิญชวนเลยครับ
ขอบคุณคุณมนตรีด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้ข้อมูลการเลือกตั้งที่เชียงใหม่นะกันตอนปีหกสองเนี่ยที่จังหวัดเชียงใหม่มีสมาชิกนะฮะผู้แทนราษฎรหรือว่าสสในพื้นที่เชียงใหม่เนี่ยเก้าเขตเก้าที่นั่งด้วยกันซึ่งตอนนั้นเนี่ยเพื่อไทยกวาดไปหมดยกจังหวัดเลยนะครับส่วนคราวนี้เนี่ยปีหกหกเนี่ยก็มีการขยับเพิ่มเติมนะครับในพื้นที่เชียงใหม่ก็จะมีสสด้วยกันสิบที่นั่งนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่คุณมนตรีไปรายงานเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะมีการแข่งขันกันสูงมากเพราะว่าหลายพรรคหลายคนเนี่ยต้องการที่จะมาเจาะไข่แดงในพื้นที่ของเพื่อไทยโดยเฉพาะเขตพื้นที่คนรุ่นใหม่ในพื้นที่เขตหนึ่งเพราะว่ามีสถานศึกษาอยู่เยอะมากคุณหน่อยแน่
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวติดตามกันนะคะคุณผู้ชม